ก็ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดู ช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีการ เปลี่ยนฟอนต์ของมือถือ Oppo ให้กลายเป็น ไอโฟน สำหรับคนที่ทำไม่ได้นะครับ ฟอนต์ก็จะประมาณนี้นะครับผม ปรับ ก็เป็นตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าแอป Play Store แล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหาคำว่า Z Font นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย แล้วก็ ให้ทุกคนไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็กดเปิดแอปไปเลยนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราไปกด ตรง3ขีดด้านบนซ้ายมือนะครับ กดไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมา ไปที่คำว่า ไทยนะครับ แล้วก็ เลือก อันที่2นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วโฆษณา แล้วก็มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดทุกคนให้ทุกคนดาวน์โหลดก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เสร็จนะครับ แล้วก็หา รุ่น Oppo Realme นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นกดอันที่3นะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็กดโอเค
ซื้อขายออนไลน์
จากนั้นก็ มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งเข้าไป จากนั้นก็รอนะครับ ปิดโฆษณาไป จากนั้นก็ กดอันแรกครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยน ถ้า เราไปเปลี่ยนกดก็กดอันแรกอันนี้นะครับ กดเข้าไป นั้นให้เปลี่ยนเป็นประเทศพม่าครับ ภูมิภาค จากนั้นก็กดอันที่2กดไป จากนั้นก็เปิดเป็น รองรับอักขระใดนะครับ จากนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ให้ขาย ไอโฟน แล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งและคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ